เคลียร์นะครับ พอหัวใจจบเสร็จปั๊บก็มาไล่ดูอะไรครับ มะเร็ง เอาใครดูมะเร็ง
อ่าน้องอัด
อ่ะขอคุยกับมะเร็งนิดหนึ่งนะครับ ผมทำดูตัวอย่างกลุ่มนี้นะครับ มะเร็ง มะเร็งตอนนี้วิกฤตที่ทำร้ายมะเร็งอยู่ ทำร้ายโรคมะเร็ง เออทำร้ายศูนย์เรา และเราต้อง survival ไว้ได้ คืออะไรจ๊ะ
อ่าการเข้าถึงการรักษาในเรื่องของที่โรงพยาบาลเรายังไม่มีอะค่ะอย่างเช่นพวก ซี ที เพทสแกนรังสีรักษา
ตอนนี้เขาใส่ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีรังสีรักษาด้วย รังสี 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 มองเห็นไหม
การรักษา
อ่า นี่เขาใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลองดูนะครับว่าถ้ามองตามหลักการของ Blueprint for Change เท่านี้เพียงพอแล้วหรือยัง เห็นไหมฮะ เท่านี้เพียงพอแล้วหรือยัง อะไรคือการสร้างสรรค์ อะไรคือนวัตกรรมทางการแพทย์ของศูนย์ความเป็นเลิศโรคมะเร็งครับ ที่ควรจะเล่นต่อไป อย่างอันนี้ก็มีเรื่องอะไรครับ มีเรื่องด้านด้านการ
อ่า personal based medicine นะคะ
ผมคิดว่าข้อนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ท้าทายมากนะครับ ในฐานะที่ผมทำแผนมะเร็งชาติด้วย ที่ผมคิดถูกนะครับ เห็นไหมฮะ การพัฒนาระบบบริการการแพทย์แบบแม่นยำและมุ่งเป้า Personal Based Medicine ถ้าทำได้นี่คือจุดเปลี่ยนเลยนะครับ โอเค อย่างอื่นที่เขาเสนอขึ้นมาเห็นไหม ห้า ปีนี้โรงพยาบาลแห่งนี้จะทำโปรแกรมการดูแลผู้ป่วยมะเร็งแบบบูรณาการ ห้า ปีนี้จะทำระบบการฟื้นฟูสุขภาพจิต ห้า ปีนี้จะพัฒนาโภชนาการผู้ป่วยมะเร็ง โอเค เราจะยืนปรับเพิ่มอะไรตรงนี้อีกหรือไม่ ห้า ปีนี้จะจัดบริการมะเร็งแบบครบวงจร คำว่าครบวงจรมีอะไรบ้างจ๊ะหนึ่ง วงเล็บไปหน่อยครับ ตั้งแต่การคัดกรอง ตั้งแต่การ
ผ่าตัดเคมี
อาผ่าตัด ตั้งแต่การฟื้นรักษาฟื้นฟูทั้งหมดเลยนะ วงเล็บไว้หน่อยให้เห็นหน่อยนะครับ เท่านี้ถ้ายืน ถ้าปรับแก้นะ ถ้ายืนก็เอา เค อาร์ เอ ไปใส่ใน Action Plan แตะเอาไว้แค่นี้ คนรับผิดชอบมะเร็งเขาได้สกรีนแล้วว่าทั้งหมดนี้ก็คือ Strategic Activity ของมะเร็ง ห้า ปีนี้ที่ฉันต้อง Commitment Understood
ขอบคุณค่ะ
Just โอเค คนอื่นก็เหมือนกันไล่ทีละประเด็น ขอความกรุณาอย่าแก้ไขที่และหรือเป็นอยู่คือโดยที่ซึ่ง <laughs> อย่าไปแก้ธุรการอยู่นะจ๊ะ อาจารย์คะหนูคิดว่าต้องแก้ไขค่ะ นี่เนี่ยและอันนี้ขอเปลี่ยนไหมและการเปลี่ยนเป็นโดยได้ไหมคะนะฮะอันนี้เช่นเครื่องมือต่อการนี่ต้นที่หนึ่งนะฮะอันนี้ช่วยชีวิตอันนี้หรือได้ไหมคะไม่เอาอย่างนั้นนะฮะฉันขอ key content แบบ Blueprint for Change เข้าใจตรงกันนะนะครับสระอุสระไม่น่าจะมีอะไรเพราะเขาใช้ปัญญาประดิษฐ์ในการปรับแก้มันอยู่นะครับโอเคปรับแก้ใดๆใช้ตัวอักษรสีแดงเอา อาร์ เอ ไปวางใน Action Plan กลยุทธ์ก็คือแผนงาน อาร์ เอ ก็คือโครงการเคลียร์ส่วนทีมบริหารเนี่ยเขาจะมาดูภายใต้กลยุทธ์ข้อนี้เนี่ยครับจะระบุว่ากลุ่มงานไหนรับผิดชอบทีมบริหารเขาจะเลือกแล้วครับเขาจะระบุเลยย้ำระบุกลุ่มงานนะระบุกลุ่มงานหลังจากนั้นจึงคัดเลือก อาร์ เอ เพื่อนำมาสู่การทำ flagship กับ Big Rock ในแต่ละแผนงานผมคิดว่า สามถึงห้า ถือว่าเยอะแล้วโอเคนะครับเราทำไปพร้อมๆกันทั้งหมดเลยมีคำถามตรงนี้ไหมครับโอเคบ่ายสองโมงครึ่งน้องทีมงานดูนะครับสองโมงครึ่งคือเวลาให้อาหารตอนนี้เราทำงานเวิร์กช็อปไปปกติเลยครับโอเค non stop เพราะว่าเดี๋ยวเรามีงานเลี้ยงกันผู้จัดต้องการให้ final ให้จบและผมต้องทำต่อในคืนนี้เพื่อเตรียม action plan ต่อไปนะครับอาจารย์นั่งตรวจ เค พี ไอ Profile อยู่ด้านหลังนะเพราะเวิร์กช็อป เค พี ไอ Profile จากครั้งที่แล้วอาจารย์ต้องตรวจทานทั้งหมดอีกรอบหนึ่งเพื่อดูการ balance กับตัวแผนของพวกเราครับโอเคครับเข้าสู่บรรยากาศเวิร์กช็อปได้เลยครับเชิญครับ
ตอนนี้เราน่าจะได้ทำสี่ห้าด้วยเพราะว่าดูแล้วดูแล้วเราเปิดดูที่อาจารย์ส่งให้นะอ่าอันที่สี่กับห้าที่ว่าต้องอันที่สี่เนี่ยผลิตผลิตพัฒนาอันที่สี่จะเป็นผลิตพัฒนาอันที่สี่อันที่สี่คือเราเปิดดูหน้าที่เก้าสิบห้านะดูเสร็จแล้วเก้าสิบห้าอันที่สี่อ่าเพราะนั้นคุยเดี๋ยวเราดูช่วยกันก่อนแล้วดูโจทย์เราจะเริ่มตั้งแต่หน้าเก้าสิบห้าคือเราจะแปลว่าเราต้องทำตั้งแต่ที่สี่ด้วยห้าด้วยอันที่สี่เนี่ยก็ดูนะเป็นผลิตและพัฒนาส่วนใหญ่ก็ดูนะที่สี่ด้วย